จริงมันต้องหยิบไอ้ไอ้ตัวสี่ดาวก่อนนะ โอเค จบแค่นั้นแหละ <laughs> ความจริงบอร์ดมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะเนี่ยเอ้ย เอ๊ะ เป็น deck พวก อ่า deck deck เทพ น่าจะมาแล้วแน่เลย ตรงนี้
นานี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันม้อนใครอ่ะ แล้วเดี๋ยวนะ เดี๋ยว แบ็คฟูอัมเมอร์มันเอาไป มันไม่โดนเอฟเฟกต์
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
แต่ทำไมโดน สังเวยวะแปลกแปลกนั้นเราอ่ะ หมดเลยการ์ดกู โอ้ คืออารมณ์แบบมันคือการ์ดเป็นการ์ดไคจูดีๆนี่เอง คือโห อย่างกับไคจู เออ เนี่ย คุณทันเดอร์ ไอ้การ์ดเนี้ยมันจัดการ มันจัดการนี้ได้นะ ไอเอ็นปูนิเชอร์ที่คุณที่คุณกลัวเนี่ยไอ้การ์ดนะน่าจะจัดการได้อยู่นะเฮ้ย เทพพลังศูนย์นะ มันเนี่ยมันจะมีอะไรต้องกลัวเมื่อเทพพลังศูนย์ นี่อะไรวะนะ โอ้โห เอ้ยผมว่าผมตีเลยดีกว่าผมตีแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ผมตีเลยผมตีเลยนะครับ เงินร้อยหมื่นหนึ่ง ยอดเลย โอ้ยโอ้ยแต่ก็อยู่ในมือเนาะไอ้การ์ดโซคอสซิ่งอะไรเงี้ย เออเมื่อกี้เหมือนบอกว่าห้ามมีสามใบใช่ไหมไม่ทันแล้วเออโหให้เต็มที่เลยครับ พันเจ็ด เอ้ยหมื่นเออหมื่นเจ็ด ก็คือเป็นตาสุดท้ายที่แบบ กูไปนอนฝันร้ายแน่เลย